สวัสดีค่ะ มุมเก่ามุมเดิมค่ะ ในครัวค่ะ พี่น้องจ๋า มาค่ะ มากินข้าวโอ้กินขนมจีนกับสาวสาค่ะ มื้อนี้ได้ออกไปข้างนอกค่ะ ไปหาซื้ออาหารเขามาไว้ทานค่ะเดี๋ยวหิมะตกค่ะ มาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า น้ำยา ข้นๆพี่น้องคะ กะหล่ำ เข้าบ้านเหี่ยว บ่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะพี่น้อง ขอโทษขออภัย ในบางเวลาเนาะค่ะพี่น้องจ้า สาวสาชอบทาน ใบสะระแหน่ค่ะ แต่ว่าแซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง น้ำยา ปลานิลทำไว้แต่เมื่อวานค่ะ แซ่บค่ะ อื้อหือพี่น้องเอ้ย นัว นัวมาก เหลือแต่น้ำมาเนี่ย หมดอย่างทุกอย่าง พี่น้องจ้า แซ่บเลย หากเขาซาเป็นคนหนาแบบนี้ค่ะจักแซ่บบ่แซ่บ อยู่ลักษณะนี้แหละค่ะ เริ่ม เริ่มกลับขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย บ่สบายสองสามมื้อ <laughs> หันมากินหันมาทานอาหารแซ่บอีกค่ะพี่น้องค่ะ สองสามวันมาเนี่ย ทานข้าวอิ่มๆอุ่นๆเด้อพี่น้องอยู่ต่างแดนเฮา สุขภาพต้องมาก่อนบ่มีพี่มีน้องเฮามาจับมือถือแขนเด้อค่ะอยู่นี่ เราต้องยืนด้วยตัวเราเองค่ะ เอาละค่ะสาวๆขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อเพื่อฝากติดตามในเด้อจ้าเบิดเกี่ยงค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้า